Ultraman Club ครับของเครื่อง Famicom นะในวันอากาศ ร้อนๆแบบนี้ในช่วงบ่ายๆบ่ายอย่างวะเนี่ย ร้อนจริงๆ โอ้อันนี้เป็น English Pad ด้วยนะเนี่ย โอ้ยภาษาอังกฤษด้วย นี่ All Ultraman มา come together <laughs> น่ารักเว้ย แงไอเราไปไม่ทันนะดิ โอ้สมัยก่อนผมเล่นจบครับเกมนี้ปัจจุบันไม่น่าจะไหวแล้วว่ะ ก็จะมี B ต่อย A กระโดดถ้ามีอยู่แค่นี้ Famicom โอ้โห ดอกแรกกระโดดเลยโก โดนทุกดอก เออได้หัวใจ เอ้า ไอ้น้ำไม่มองเลย โอ้โห นี่ คือสัตว์ประหลาดแต่ละตัวโก้คุ้นๆหน้ากันทั้งนั้นนะ โอ้โหมียิงตรงยิงเฉียงอีกนะมึง อุ้ยเดี๋ยวโดน ดนตรีมันก็เล้าเหลือเกินนะฮะเพราะว่าอุลตร้าแมนเราอยู่ได้3 นาทีนะ ไม่ใช่ว่าเล่นไปเรื่อยๆต้องรีบเหมือนกันนะครับโอ้จ๊ะน่ะ แขนสั้นต่อยไม่ถึง เป็นไงสนุกไหม เกม Famicom สมัยก่อนนะครับ สนุกดี แต่หัวใจดวงเล็กก็ยังดี โอ้โหตัวนี้วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ จ้ะ ไป อุ้ยแขนสั้นต่อยไม่โดน อุ้ยแขนสั้นต่อยไม่โดนอีกแล้ว หัวใจต้องเก็บไว้นะฮะ โอ้โหกู โดนเกือบทุกดอกดัน ไม่เอาละไม่เอาละกูวิ่งอย่างเดียวไอ้นี่วิ่งอีกแล้ว โอ้ย ไม่ง่ายนะฮะ มันเกมเด็กเปล่าวะเนี่ย มันก็ไม่ใช่เกมเด็กหรอกสมัยก่อนก็เด็กหนวดทั้งนั้นนะที่เล่นนะ แน่ โอ้ยสักดวงหนึ่งก็ยังดี กูรู้แก้วมึงแล้ว เออได้หัวใจยังดี บอสแล้วบอสแล้ว บอสตัวแรกครับแม่งเจอเซตตอนเลยกูนี่แน่สเปเซียม อ่ะหมด บอสนะครับบอส โอ้โหก็จุ๊บ นี่แน่ เยี่ยมยอด แต่พี่น้องฉันกำลังอยู่ในอันตราย ฉันต้องไป ช่วยพี่น้องทั้ง7อุลตร้าไประบิดและเว้ย ฉากต่อไป เฮ้ยมีโบนัสด้วย bonus stage โอ้ย กูจะตายเพราะ bonus stage นี่แหละ โอ้โหมาเลยมาเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยิงทำไมวะไม่ได้อะไรเลยไอ้นะ เอาละครับหมดเวลาครับ